เด้อขอให้คิดน้อมน้อมกับปองเขาสู่สิวังขอความคิดมันคุณพระธรรมกังเหลี่ยมละมาเทียมอยู่ขายนี้เป็นห่างไกลขอให้ได้สมดังใจปองขอให้ได้สมดังใจปองให้สมองข้าอะไรผู้แดนฝ่าบักตุ้มจริงอย่าได้มีค่าของแนวอะไรจักอย่าง เอามอนิเตอร์เขียนขึ้นจักหน่อยเนี่ยได้ครับ เลี้ยนจังใดเลี้ยนละก็ได้ไล่เลี้ยวบอนถอยทางหัวกินการยันนอปะต่อยตำเกินคนสาทุนเด้อขอให้สูงกว่าเขาผู้ที่มาลำหลวงสมองของข้าจะไว้ผ่านมาเรียนคนเด้อแม่คนเด้อทารงไตผู้กุงกวางกระบอกปานนับแต่ด้านผู้ขันได้แข่งทางใดนับแต่ด้านผู้ขันแข่งทางใดตาทุนเด้อบ่มีเกินหมอนั้นแห่งกันลำหลวงพระคุณลงเจ้าเทียมขายาเด้อห่างคอยมาเลียมตั้งตัวขาผู้ลำ โอ้ยลมหนาวพัดมาว่อยๆเนาะแม่เนาะอุ้ยบ่ตกดอกฝนมื้อนี่ มันลมอยู่ เอาหันลีมือนี้เป็นวันเต้าเอาบุญคุณพ่อคนมาสว่างเลียนเต็มกว้างกว่าสนามคนไหลมาจากน้ำหอมโหโซบุญเลยเดี๋ยวคนของผมผู้ที่ลำวันนี้หมอลำที่จะมาแล้วผู้คนใส่เอาแหลนลังรอเด้อแม่แล้วก็ฟังเก่ามือควายจองใส่บุญว่าจ้างผมได้แล้วเท่าแก่กะดีใจแม่นไผ่ไผ่นี่ก็เย็นเลียนโยงละไปหาถึงสิได้เห็นว่าคนโกโก้ลำสัมมัวละสมควรเด้อพี่น้องมาแล้วจื้อเอาฟังคักคักเด้อพวกเจ้ามืออื่นเสียไรเสียใจไม่หลังว่าแต่ฟังลำหน่อยผู้ฟังลำข่อย10 ปีก็บ่เปิดบุญเด้อแม่บุญจะเกิดจังพอเห็นข่อยสู่คนไอ้เด้พอไผเด้นอได้มาพบมาพอละพ่อแม่บุญตายจะมาฟังสาพุทธิเร็วปีนี้เดียนลันทีปีลังคาลาพังกันอย่าได้ปากคิดเบิ่งเด้อเบิ่งยาเก้าสันหันลาฟ้าฝนทนทุกกลางแดดกันเผาหัวอดทนเด้อเสี่ยวโตละผู้แดนสาวบานมาพากันไปหาขาแก้วคืนเบิ่นคำ โอ้ยอย่าเฝ้าจกตะเวียนเถอะเนาะ จกตะเวียนโพดนะ กินมันมาท่านได้มีปานไหน โอ้ยหมอแค้นก็เปลี่ยนให้พวกหมอแค้นเนาะ นี่ละพ่ออยากได้ผมมาลำละพ่อหนูพ่อแหววเอิ้นจังพ่องขอจนตาสวดมอรออดอ่อนจนเบิดดินเอาเด้อลุงเอาจนอิดพองแห่จะในลุงคำหมอบาดนี้ส่งใจเจ้าละนอนในข้างยาละขามักก่อนได้บ่ดำให้บ่เขียนทุกสิ่งได้ว่าไปเบิดไอ้คนนี้เรือแม่นจนจนมาลำวันดีผู้ได้ดีละบ่แม่นเฮถึงละสัตว์ทายาพอเอาละน้องอ่อนนี่สิดีง่ายสำใดสิดีง่ายสำใดเฮง อันนี้จอบสถิต เดมือมา ผู้เจ้าหนึ่งก็จอบสถิตจกอย่างเดียวมาท่านจกดอกมันตะเวนอยู่ มันคำจังน้อยเดือกจังน้อยสักก้อนพ่อเป็นตะจกได้ไหมน้อง อัน เห็นหน้าหมอลำบ่แม่ เอ๊บัดผู้ฟังคือบ่เห็นหน้าหมออันบัดหมอลำคือบ่เห็นหน้าผู้ฟังสนอก ไฟทั้งล่างมันบ่มีไฟทั้งเทิงมันแห้งผุดก็เลยเหลียวบ่เห็น อ่ะถือว่ายกแหลกแหกหมานว่าท่านเบาไปหลายดอกเนาะแม่เนาะไหวว่าย่อคู่เป็นหลักการธรรมดาของหมอลองหมอลำ อาจารย์ไหนพอ โอ้ ครับขอบคุณครับ เอาหมอเขียนเมาเงิน เอาให้เบิดสุกคน ควันว้อย อีก
เจ้า
6 คนโซเฟอร์อีก2โอ้ให้ซ้ำนี่สัก
สิบ่ได้ไปแลกตังเหรียญบุญมดว่าแจกกันหลายพัน
เอาซ้ำนี่มันสิดึกหนาอยู่เด้ ใบ20มันสิดึกหนาอยู่มันสิขึ้นเป็นร้อยเทละ50เทละร้อยขึ้นไปอยู่มันบ่มีถอยเลยเงิน
เราว่านี่แหละจังแม่นมาฟังล่ำพะนี่ว่า
บ่ ไปเทละน้อยเสียเนาะพอเนาะมันจังสีแล้วมันยังสิสอดแกง อันทีละใบใหญ่หลายเบิดเงินแล้วโอ้กูหนีเมียบ้านก็ดอกกระสันผู้ลังคนก็ได้ อ่ะขอบคุณเด้อมาฟังหลวงฟังล่ำแล้วเก่าเงินเอาคำมาให้คือเก่าเอามาเท่าใดไก่ขึ้นหลายกว่านั้นหลายเท่าพันเท่าเด้อพอเด้อสาธุความเจ็บความไข่ใหญ่มีเด้อพวกเงินเอาคำมาให้กระไดนี่คือตัวอย่างที่ดี ความเจ็บกับว่าให้ได้ความไข่บ่ให้มีเจ็บหัวปวดท้องเป็นมะลองจองแกงแห้งหน่อยจอยผอมไก่ช่วงให้เศร้าเด้อพอเด้อผู้ใดว่าท่านได้ให้กันนั่งเก็บอยู่หันละมันสิคอยเศร้าไปดอก เอาล่ำตัวเฮา <laughs> อยากเศร้าไว้กับไปหาหมอเถอะด้วยอันนี้กับหาหมอคือกันหาหมอลำ นี่แหละเพื่อนจะว่าเฮ็ดตามเฮ็ดจีตามข้องไว้ว่าโยคู่เป็นหลักการธรรมดาของหมอลองหมอลำกูลำก่อนขึ้นหันไม่ขึ้นหันสูงลงหันต่ำระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์คุณบิดรมารดาผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ให้ผมอภินันท์น้อยดาวเหนือได้มาลองมาลำสู่พ่อแม่พี่น้องได้ฟังเด้อแม่เด้อเพิ่นว่าศิษย์ดีต้องมีครูศิษย์สิเจริญไปได้ต้องมีครูผู้สอนสั่งขันผู้ใดลบศาสตร์ประมาทผู้เรียกแล้วว่าสีดังสีดีสีเจริญไปทางหน้าบ่ได้เพิ่นจะว่าเจียมผีเถ่าจำเจ้ายืนยาเป้าเบือนโตเป็นคนผู้หน่อยกันสีโศกสีต้อยต้องมีคู่มีบาต้องกราบไหว้เบ้าหาเถิดทุนมันจังแม่ละธรรมดาดอกพอลูกเต้าลืมคุณพ่อคุณแม่เพิ่นว่ามันบ่ดีลูกศิษย์ลืมคุณครูบาอาจารย์เพิ่นว่ามันบ่ถูกเพิ่นว่าเฮ็ดหน้าก็ต้องเบิ่งเขาปลูกว่ามีหน่อยมีหลายคนดีไปใส่กะบ่ตายดอกเนาะแม่คนดีไปใส่กะบือตั้งแต่มัวยาเฝ้าเป็นคนรู้ผิดเหตุผิดข้องให้ไปตามทำนองอาจารย์สอนอาจารย์บอกจะเป็นคนปอกหลอกว่าบ่มีอาจารย์เพิ่นว่าเลี้ยนน้ำพ่อเพิ่นว่าก่อน้ำครูผู้ใดรู้ คุณ ได้เถิดทูลเอ้ยไว้จักแม่นดี คุณครูบาอาจารย์สอนลูกศิษย์หูจากนั้นจากนี้ทุกๆอย่างบ่เคยเสีย ส่วนผู้ข้าบ่แม่นศิษย์ลืมครูสิเถิดทุนโมซาไว้ บ่คือคนบางคน เปิ้นสอนมาได้ดีแล้ว ลืมความหลังว่าตั้งเที่ยงลำจนมีสื่อเสียงจากไปสอนไว้แต่เข้าบัดความเปิ้นอยู่ลาวส่วนตัวผมบ่แม่นคนเก่าแล้วดูถูกเสียหายตาทุเรือพอคู่จะรุ่นหน่อยดาวเหนือพอคู่สังวานหน่อยดาวเหนือมาแนมน้ำส่องทางให้เห็นแก่งให้เป็นแสงเทียนไต เป็นแสงไฟ โอ้ แจ้งสว่าง ให้กูบานำทาง เป็น เสียงไฟนอส่องแก้ง ให้ลำใด เวลาวันดีให้ลำใดโอ้ยเวลาวันลายเวเรโล โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยลาลา สาธุ สวดสวดจักบาทนี้มาฟังมิดฟังมีเถอะเนี่ย มันบ่กระทบกับเศรษฐกิจดอกตบมือกระได ยกแรกแหกหมานไหวอ้อโยคู่พันไป บาทนี้สิหาหมองอ้วยหมองลงเดินดงพ่งปลาสลับกันขึ้นกับหมอลำผู้หญิงสะก่อนเอาเดินสะก่อนจันมาแค้นเฮา เอาใจเย็นๆสะก่อนมือกองได้ขาโตแน่นอนละเมื่อนี้ นอนถ่ารถจักตื่นพอดี เอาเบิ้งแอวหมอแค้นกันนะ โอ้ยมาเดาเป็นตะคนขวางหน่อยเถอะเดี๋ยวนี้ เป่าแค้นกับเดาแห้งมันซ่องคือขวางไงได้ไหมเนาะ มันต้องน้ำออกสักวันเตี่ย หมอลำก็ต้องน้ำออกสักวันขน้ำบ่ออกมันลำบ่มวนตัว เอาเด้อผู้นี้ลำพอเด็กมาแล้วเด็กมาแล้วฟังเสียงอย่างฟังเสียงคืนคืนคืนของคืนคืนของเสียงทรงลายแขนสูดแสดงละตีนแต่ละแรงตันละผู้คนมาเปิดปาละมาดูมาเบิ่งคนเปิดปาละมาดูมาเบิ่งคนลำคนสวยว่าลำเขาใส่กัน